คอนเสิร์ตซุปตาร์ออนสเตจก็ขนเหล่าดารานักแสดงวาดลวดลายโชว์ลีลาโดยได้ป๋าเบิร์ดธงชัยมาเซอร์ไพรส์ด้วยล่ะค่ะและระหว่างที่หนุ่มหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลัมโชว์ห้อยโหนก็เกิดผิดคิวเล็กๆให้ได้ใจหายใจคว่ำกันด้วย
เปลี่ยนโลก ใจฉันไปกับรอย
พี่โดมเป็นไงคะ แน่นไหมคะสลิง
ถ้าตัวพี่อะสบายดีแต่ไม่รู้ว่าน้องพี่จะสบายหรือเปล่าครับ รอพี่แป๊บได้ไหมอะ
ได้ค่ะ
ขอเวลาผมแป๊บนึงครับ
รอพี่โดมไม่รู้เป็นอะไร ทำไปได้นะคะทำไปได้นะคะ
แหมฟังสาวพลอยร้องเพลงนี้แล้วเกิดอาการคันยิกๆขึ้นมาเลยล่ะค่ะ มาหากันต่อเมื่อสามนักแสดงนุ้ยเกศรินจุ๊บสมชายลิชาตะลุยเครื่องเล่นณสวนสยามสองสาวก็ดีด้ามีความสุขแต่หนุ่มจุ๊บเกิดอาการแบบนี้
ได้ยินเสียงของจุ๊บตลอดเวลา
ผมไม่ร้องสักแอะผมไม่ร้องสักแอะนะครับ ผมคิดอย่างเดียว
แต่ว่าดูจากอาการแล้วเรียกรถพยาบาลเลยดีกว่าวีวอวีวอ เราไปบุกเข้ากองซิทคอมอารมณ์ดีที่ได้พระเอกหนุ่มพอลภัทรพลประกบสาวไดแอนนาและในวันอัดคิวก็มีการ happy birthday to you สาวห้าวซานิ AF ด้วย
ก็ ปีนี้หนู26แล้วนะคะ ควรจะมีสามีได้แล้วควรจะมีสามีได้แล้ว
ขอ birthday กันต่อกับพระเอกหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ที่ควงคู่สาวพีคไปทำบุญหน้าบ้านเด็กอ่อนเสือใหญ่งานนี้มีการเต้นตับๆโชว์ด้วย เวอร์ชันเต้นกินตับของหนุ่มเต๋อน่ารักเหลือเกินเพราะแบบนี้นี่เองสาวพีคถึงรักหมดใจ